มีใครอยากเป็นเจ้าของสวนทุเรียนกันบ้างไหมครับ ใครจะคาดคิดว่าเรื่องราวของสวนทุเรียนธรรมดาธรรมดา แต่เนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยทุกคน ก็อยากให้ทุกคนไปลองอ่านหนังสือเล่มนี้กันกับวิมานหนามนะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือดัดแปลงมาจากภาพยนตร์นะทุกคน โดยที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะพูดถึงความเป็นมนุษย์ แล้วก็เรื่องราวของตัวละครที่สู้กันเพื่อแย่งชิงที่ดินและสวนทุเรียนแห่งนี้ มันเป็นความแบบสไปซี่แล้วก็ความเนื้อเรื่องที่เข้มข้นสนุกจนวางไม่ลงนะทุกคนเรื่องเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับในตัวของภาพยนตร์นะ แต่ว่าเราจะได้เห็นความคิดแง่คิดวิธีคิดหรือว่าความคิดภายในใจของตัวละครทั้งทองคำและหมูนะ แล้วก็ก็จะได้เห็น ตัวละครอื่นๆ อีกที่เขามีความคิดยังไงเพิ่มเติมเนาะเราก็จะได้เห็นในบางส่วนที่เราดูภาพยนตร์แล้วเราอาจจะไม่ได้เข้าใจหรือว่าบางฉากเรารู้สึกว่ามันขาดหายไปเล่มนี้มันก็จะเติมเต็มให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าใครอ่ะเคยดูภาพยนตร์มาแล้วก็อยากแนะนำให้อ่านเล่มนี้เลยนะ เราจะได้เห็นมิติของตัวละครมากขึ้น เข้าใจการกระทำของตัวละครมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่า โอ้มันเนื้อเรื่องในหนังสือนี่มันก็เข้มข้นแล้วก็สนุกไม่แพ้กับภาพยนตร์เลยนะ ชีวิตของทองคำและหมูเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนไปลองติดตามกันเล่มนี้นะ มันดีมากๆเลยครับกับวิมานหนามก็แนะนำให้ทุกคนไปลองอ่านเล่มนี้กันเลยนะ มันดีมากๆจริงๆทุกคนสนุกมากไปนะลองอ่านกันได้นะครับบ๊ายบาย